สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง XOLUM ขอนำเสนอเนื้อหาส่วนเสริม และข้อมูลเพิ่มเติมที่มีอยู่ในนิยายนะครับ แต่ในอนิเมะไม่มี ของเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้ว ซีซั่นที่สาม อี พี ที่ห้าสิบสาม กันนะครับ โดยคลิปนี้ผมจะหยิบยกเนื้อหาตรงไหนที่น่าสนใจ ตรงไหนที่มีอยู่ในนิยาย และในอนิเมะไม่มี จะหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังนะครับ และหากคุณผู้ชมดูคลิปนี้แล้วถูกใจ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง XOLUM กันสักนิดหนึ่งนะครับผม เอาละถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ มาเริ่มกันกับเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ที่มีเขตแดนศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาเอาไว้ ซึ่งเขตแดนที่ว่ามานี้ใช้เวลามาอย่างยาวนานกว่าจะคิดค้นขึ้นมาได้ และยังได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นอยู่เรื่อยๆ จนมันกลายเป็นเขตแดนพิทักษ์ระดับสูงสุด เขตแดนดังกล่าวนี้ป้องกันการลุกลามจากศัตรูภายนอกทุกชนิด และปกป้องเมืองหลวงมานานนับพันปี ซึ่งสิ่งสำคัญของเขตแดนอันแข็งแกร่งก็มีที่มาจากคำอธิษฐานของเหล่าพลเมืองที่อาศัยอยู่ข้างในครับ โดยภายในเขตแดนมีการควบคุมให้ปิดกั้นได้แม้กระทั่งแสงอาทิตย์ และปรับปริมาณแสงสว่างภายในเขตแดนด้วย อุณหภูมิภายในเขตแดนจะได้รับการรักษาให้เกือบคงที่ตลอดทั้งปี แม้กระทั่งฤดูร้อนก็จะอากาศเย็นสบาย ส่วนในฤดูหนาวอากาศก็จะอบอุ่นครับ และจากการแบ่งพื้นที่เกษตรกรรมทำให้สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตของทุกฤดูกาลได้ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาใดก็ตาม ซึ่งนี่คือดินแดนในอุดมคติที่ประชาชนจะไม่มีทางอดอยาก เด็กๆทุกคนจะได้รับการศึกษาในระดับที่กำหนดไว้ และประชาชนทุกคนก็จะมีงานทำ และสวนสวรรค์แห่งนี้มีการจัดการดูแลภายใต้กรอบกฎหมาย ซึ่งก็คือกรุงลุนอันศักดิ์สิทธิ์ เมืองหลวงของจักรวรรดิศักดิ์สิทธิ์บลูเบเลียสครับผม ทีนี้มาต่อที่การประชุมนะครับ ระหว่างฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวาของพระสันตะปาปา ซึ่งก็เป็นการประชุมที่จะจัดขึ้นเดือนละหนึ่งครั้ง คนที่มารวมตัวกันในห้องประชุมมีดังต่อไปนี้ ครูเซเดอร์ที่ขึ้นตรงต่อฮินาตะและลูกจีเนียส หรือกองพลรักษาพระองค์ ในสังกัดพระสันตะปาปา และอัศวินรักษาพระองค์ทุกกองที่สังกัดสันตะปาปา ซึ่งนี่เป็นฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวาที่เป็นความภาคภูมิใจของจักรวรรดิศักดิ์สิทธิ์ลูเบเลียส ซึ่งมีฮินาตะซาคากุจิเป็นจุดสูงสุด สำหรับฮินาตะนะครับ เธอเป็นอัศวินผู้แข็งแกร่งที่สุด นอกจากจะเป็นหัวหน้ากองอัศวินศักดิ์สิทธิ์แล้ว เธอยังเป็นอัศวินอันดับที่หนึ่งแห่งกองพลรักษาพระองค์ในสังกัดพระสันตะปาปาอีกด้วย และจากนี้ไปนะครับ ผมจะแนะนำทีละคนนะครับ ถึงบางทีในอนิเมะนั้นจะมีซับขึ้นอยู่แล้ว แต่เผื่อใครอ่านไม่ทัน และมีส่วนขยายเพิ่มเติมอีกด้วย ที่นั่งนับจากขวามือของฮินาตะ คนแรกคือรองหัวหน้าเรโอนาร์ดเจสเตอร์ ครูเซเดอร์หน้าหวาดที่เรียกกันว่าขุนนางหนุ่มแห่งแสง ถัดมาคืออาโดแห่งความว่างเปล่า ชายผู้ได้รับการขนานนามว่าแข็งแกร่งที่สุดรองลงมาจากฮินาตะ และเขายังเป็นหัวหน้าหน่วยพิเศษของครูเซเดอร์ ผู้มีฝีมือเป็นเลิศในหมู่หัวหน้าหน่วย ซึ่งหัวหน้าหน่วยนะครับ ก็จะมีหน้าที่ในการสั่งการกองกำลัง ถัดจากนั้นก็จะมีหัวหน้าหน่วยสี่คนนั่งอยู่ติดกับอาโนได้แก่ ปักคัสแห่งดิน ชายร่างใหญ่ผู้เงียบขรึมถนัดด้านการทุบตีศัตรูด้วย Holy Mace หรือกระบองศักดิ์สิทธิ์ที่ประกอบไปด้วยพลังงานเวทมนต์ ต่อมาคือลีทิสแห่งน้ำ สาวงามผู้เลอโฉม เป็นผู้ใช้เวทรักษา และเป็นผู้บงการจิตวิญญาณ ที่สามารถควบคุมอุนดิเน่ หรือสตรีศักดิ์สิทธิ์แห่งวารีได้ ถัดมาคือเกียรูโดแห่งไฟ ผู้ใช้เปลวเพลิง หรือหอกอัคคี อัศวินตัวสูงผู้กัดแกว่งเลสเปีย เขาคือชายผู้ขยันขันแข็ง และให้ความสนใจแก่พวกพ้องอยู่เสมอ สุดท้ายคือฟิตแห่งลม นักดาบเวท ผู้ถนัดวิชาดาบคู่และเวทลม เขาเป็น trickster นอกรีต ซึ่งถือว่าแปลกประหลาดเมื่อเทียบกับครูเซเดอร์จำนวนมากที่เคร่งศาสนา เขาเป็นเสรีชนที่สวมชุดหลุดลุ่ยแบบขอไปที แต่ถึงแบบนั้น เขาก็เป็นชายผู้เทิดทูนและบูชาฮินาตะยิ่งกว่าใครๆ ทีนี้นะครับมาทางซ้ายมือของฮินาตะกันนะครับ เรามาทำความรู้จักกันเริ่มที่ห้วงเวหาซาเล่ แม้ว่าเขาจะมีรูปลักษณ์ภายนอกที่น่ารักแบบเด็กหนุ่ม แต่เขามีอายุที่ยืนยาวกว่าใครในห้องประชุมนี้ เขาคือชายผู้ซึ่งเคยขึ้นเป็นอัศวินอันดับหนึ่งแห่งกองพลรักษาพระองค์ ในสังกัดพระสันตะปาปา ก่อนที่ฮินาตะจะเข้ามารับตำแหน่งไปแทน ต่อมานะครับศิลาใหญ่เกรกอรี่ เขาคือมือขวาของซาเล่ และเป็นชายที่เต็มเปี่ยมด้วยความแข็งกระด้าง และระดับความแข็งแกร่งของร่างกายนั้นนะครับ เหนือกว่าโลหะธรรมดาเสียอีก ถัดมาคนสุดท้าย ทะเลข้างเกรนดา เธอเป็นคนที่เข้ามาทีหลังฮินาตะ และขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆ ได้ในเวลาหลายปีถัดมา เธอคือสาวงามผู้ดิบเถื่อน และเธอนั้นเคยเป็นทหารรับจ้างใต้ดิน วิธีการต่อสู้ของเธอจึงถูกปิดบังเอาไว้ ผู้ที่รู้ถึงฝีมือของเธอมีเพียงลามะที่สู้แล้วพ่ายแพ้ และยกตำแหน่งของเขาให้กับเกรนด้า และทั้งสามคนนี้นะครับ ถูกเรียกว่าสามเซียนนักรบ สำหรับปรมาจารย์แห่งวันทั้งเจ็ด เป็นกลุ่มบุคคลในตำนาน ซึ่งแต่ละคนก็มีความสามารถเหนือชั้นเซียน และมีหน้าที่บ่มเพาะผู้กล้า เพราะบุคคลเหล่านี้อยู่ในสถานะตำนาน จึงได้รับการบอกเล่าในนิทานและนิยายเท่านั้น แม้แต่เหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่มีใครรู้จักตัวตนเหล่านี้เลย ผู้ที่รู้จักนั้นมีจำนวนน้อยมาก เพราะพวกเขาจะปรากฏให้เห็นเฉพาะส่วนหนึ่งของแผนกเบื้องบนของศาสนจักรแห่งทิศประจิม แต่ในความจริงแล้วเหล่าวันทั้งเจ็ดได้รับหน้าที่จากลูมินัสให้สอดส่องดูแลองค์กร และปกป้องผู้อยู่ใต้การปกครอง ในฐานะที่ปรึกษาสูงสุดของศาสนจักรแห่งทิศประจิม แถมปิดท้าย ปรมาจารย์วันอังคารหรืออาร์ตผู้ใช้ไฟ เขามีความสามารถอยู่ในระดับที่ไม่สามารถที่แม้จะเอาชนะชิซุเอะได้เลย เขานั้นไม่มีเคล็ดวิชาที่ควรค่าแก่การเรียนรู้ ทำให้ฮินาตะผ่านการทดสอบของเขามาได้ โดยที่ไม่ต้องใช้ unique skill แต่ทั้งที่เป็นแบบนั้น ปรมาจารย์แห่งวันอังคารแต่เข้าใจผิดว่าฮินาตะไม่สามารถช่วงชิงพลังของตนไปได้ ทำให้เขานั้นมีท่าทีดูถูกฮินาตะอยู่เสมอ และนี่คือเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ของเนื้อหาส่วนเสริมและข้อมูลเพิ่มเติม ที่มีอยู่ในนิยาย แต่ไม่มีอยู่ในอนิเมะของเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้วซีซั่นที่สาม อี พี ที่ห้าสิบสามกันนะครับ ถ้าคุณผู้ชมนะครับไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของช่องเรา และตามซีรีส์แบบนี้อยู่ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องเรา สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ